จากจังหวัดสุพรรณบุรีไปต่อกันที่ลพบุรีครับ ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีได้มีการประชุมเครือข่ายระดับพื้นที่ เพื่อยกระดับเครือข่ายคุณภาพในระดับพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีครับ เป็นประธานเปิดการประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเครือข่ายสื่อมวลชนเข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ชี้แจงคุณสมบัติหลักเกณฑ์ผู้สมัครเครือข่ายคุณภาพ โดยจะต้องเป็นเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาทักษะการประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์ หรือจากหน่วยงานภายนอกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงเครือข่ายเข้าร่วมจัดรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์ หรือเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆที่กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการอย่างน้อยสองครั้ง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางการสื่อสารของตนเอง นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้เครือข่ายครับยังต้องร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางกรมประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆไปยังประชาชนผู้รับสารไม่น้อยกว่า หกสิบ ชิ้น นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกเครือข่ายคุณภาพที่เป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอ เพื่อส่งเข้าประกวดในระดับภาคของกรมประชาสัมพันธ์ต่อไปนั่นเองครับ